สวัสดีครับ เดี๋ยวทริปนี้เราจะไปกันที่จังหวัดน่านนะ ก็เดินทางโดยรถไฟนะครับ น่าจะออกประมาณบ่าย 2ตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อน นะครับ จะไป เด่นชัยครับ
เดินทางมาไหนคะ
อะไรนะครับ
เดินทางมาไหนคะ
วันนี้ครับ เห็นในอินเทอร์เน็ตมีรอบบ่าย 2นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้ตั๋วมาแล้วนะ ก็ถึงสถานีเด่นชัยตอน 5 ทุ่ม 39 นาที นะครับ ก็คิดว่าน่าจะต้อง นอนแถวๆสถานีไปก่อน แต่ผมคิดว่ารถไฟน่าจะ delay อยู่แล้ว คงรอไม่นานนะครับ ไม่เป็นไร นอนได้อยู่แล้วครับ แค่นี้ ชิวๆ นะครับ
ขบวน 109 หรือเปล่า
ตู้นี้ ที่นั่ง 4ตรงนี้ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ ถึงแล้วนะครับ สถานีเด่นชัย ตอนนี้เวลา เที่ยงคืน 20 นาทีนะฮะ ก็ช้าไปพอสมควรเกือบชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้อยู่ด้านหน้าสถานีเลย เห็นไหม เฮ้ยทุกคนมันไม่ใช่รถตู้ เป็นมินิบัส เด่นชัยน่านเฉลิมพระเกียรติ โอเคฮะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ตัวเมืองน่านแล้วนะครับ อยู่ที่เดอะแพทริเซียนะครับ เป็นคาเฟ่ อยู่ใกล้ๆวัดภูมินทร์เลย ก็การเดินทางเนี่ยจากกรุงเทพมาถึง ตัวเมืองน่านเนี่ยณตอนนี้เนี่ย ใช้เวลาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ โดยผมว่าเดินทางจากกรุงเทพออกจากสถานีบางซื่อเนี่ย บ่ายสองครึ่ง เอ้ยไม่ใช่บ่ายสองครึ่งดิ บ่ายสองสิบห้า นะรถไฟออกตรงเวลาเป๊ะเลย แต่ว่ามาถึงเนี่ย ตอนเที่ยงคืนกว่าๆดีเลย์ นะครับ แล้วก็นอนรอที่สถานีเด่นชัยจังหวัดแพร่เนี่ย จนถึงตีสี่ครึ่ง <coughs> แล้วก็จะมี รถมินิบัส นะครับ มารับผมเนี่ยเข้ามาที่ตัวเมือง น่านในราคา 120 บาท ครับผม เอาจริงๆโชเฟอร์เขาบอกนะว่า ไปส่งที่ปัวได้ แล้วก็สุดสายที่เฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมไปลงที่ปัวเนี่ย เวลาผมมันจะเหลือเยอะเกิน แล้วผมไม่ได้หา รายละเอียดข้อมูลอะไรต่างๆที่อำเภอปัว ไว้ นะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลงตัวเมืองน่านดีกว่า เดินเที่ยวเล่น <coughs> แล้วก็หาได้กิน ก็ค่อยหาสองแถวขึ้นปัว แบบนี้น่าจะดีกว่านะครับผม ก็ <coughs> ข้อมูลเนี่ยมันอาจจะมีคลาดเคลื่อนนะ เพราะตอนแรกที่ผมหาไว้เนี่ย จากเด่นชัย มาที่น่านเนี่ย ตอนแรกมันเป็นรถตู้นะ แล้วก็มีแค่รอบตีสี่ครึ่งกับ11 โมง แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยน <coughs> เป็นมินิบัสละ ก็จะมีเป็นรอบตีสี่ครึ่งตีห้าครึ่ง แล้วก็ รู้สึกจะ10 โมงนะ ถ้าผมฟังไม่ผิด นะครับ ประมาณนี้ ก็ วันนี้ผมมาเป็นวันธรรมดา คนไม่น่าจะเยอะ แล้วก็ ที่พักอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ยังไม่ได้หา เดี๋ยวค่อยหากันอีกที นะครับ แต่ที่น่ากังวลยิ่งกว่าที่พักคือ กระเป๋าตอนนี้คือ แม่งขาดสองข้างแล้ว ไม่รู้จะรอดจนจบทริปนี้หรือเปล่า คิดว่าจบทริปนี้ถ้าซ่อมไม่ได้ก็คงซื้อใหม่เลย นะครับ ก็เดี๋ยว ตรงนี้ไว้แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยว ทานกาแฟอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยว ไปที่วัดภูมินทร์ต่อครับ ถึงวัดภูมินทร์แล้วนะครับ วันธรรมดาแต่คนก็ยัง ดูเยอะอยู่นะ เข้าได้สี่ด้านเดี๋ยวไปเข้าด้านหลังดีกว่า ก็กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นปัวกัน โอเค คนละเท่าไหร่ครับค่าโดยสาร
60
60 บาท ผมไปลงขนส่งปัว โอเค โอเคคนละ60 บาทฮะ โอเคตอนนี้อยู่ที่อันนี้เรียกว่าอะไรนะขนส่
ขนส่ง
งปัวใช่ไหม
สถานีขนส่งผู้โดยสาร
โอเค
คือน้องจะไปใช่ไหมจะได้โทรให้เขาใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวจะไปเลยก็เดี๋ยวจะไปที่พักบ้านไม้ไปนา เนาะ
เดี๋ยวถามลุงเขาให้แป๊บ
โอเค ได้ ลองถามราคาให้ผมนิดนึงนะ
ได้ค่ะ
ว่า
ลุงเปิ้นจะถามว่าเปิ้นจะนั่งจ้าขนส่งเนี่ยไปลงตีหลังโรงเรียนบ้านล่องฮะเนี่ยตีรีสอร์ทบ้านไม้ปลายนาฮะเนี่ยลุงเก็บกี่บาท
อ๋อ50นะ
50ค่ะ50
โอเคได้ครับ
จ้าลุงมาห้าตีขนส่งนี่หนึ่งคนนะจ้า
ครับครับ
จ้า เดี๋ยวเขามารับค่ะ
ได้ขอบคุณมากครับ
ลุงคุณจักเหรอ มันจะเข้าไปตีซอยอันโรงเรียนบ้านล่องมันอยู่ขวาซ้ายมือเนี่ย
โอเคขอบคุณครับ โอเคครับ ถึงแล้วครับบ้านไม้ปลายนา แดดร้อนมาก ก็เมื่อกี้ติดต่อพี่เขาแล้วนะเขาบอกว่า ให้กางตรงนี้ได้เลย ดูสภาพกระเป๋านะ เหล็กโผล่ ออกมาแบบนี้แล้ว นี่ก็ขาด นี่ก็ขาด มันต้องมีอีกคนหนึ่งช่วยกางปะวะ
ไม่ต้องกางคนเดียวได้
ไอ้เหี้ยเชือกนี้ก็จะขาดอยู่แล้วเนี่ย โอเคได้นอนละ และอันนี้คืออะไร
อะไรอ่ะ
เนี่ย คืออะไรวะ
ที่วางของข้างบนไม่ต้องหรอก
อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวนะ
มันแขวนอยู่ข้างในเต็นท์
อันนี้จะได้เก็บ
มัดไว้ก่อนมัดก่อนมัดก่อนมัดมันก่อน
มัดอะไรอ่ะ
มัดกับเสาอ่ะมัดกับเสาที่มึงใส่เมื่อกี้
มันดูไม่ค่อย เข้าท่าเลยนะเว้ย ทำไมไม่ขึ้นมาวะ เชี่ย ทุลักทุเลชิป ดูมันไม่ใช่อ่ะ มันดูตลกอ่ะโน้ต
ไงเข้าใจไหม
อ๋อฝั่งนี้หลุดอีกเวน
ใส่ให้
ทำยังไงกูไม่รู้กู
เพราะอีก 3 อันน่าจะยังไม่ได้แกะ
ไม่รู้นะกูมัดของกูแล้วนะ
อันนี้ไปนอนไหนเนี่ยสปันเหรอ
ปัว
เอาเหรอไม่ไปแล้วเหรอสปัน
ไม่มีรถ โอ้เสร็จแล้วเว้ย โอเคครับเสร็จแล้วนะครับเต็นท์ของเรา ได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนโน้ต โอเค ดูวิวก่อน สุดยอด สวัสดีตอนเช้านะครับเช้าวันอังคารที่9 มกราคม จะ 7:30 แล้ว เดี๋ยว วันนี้ จะลองขึ้นสปันดู เดี๋ยวจะลองหาสองแถวดูว่ามัน มีสองแถวที่ไหน พาขึ้นได้บ้าง เนี่ยมันจะมีหมอกๆอยู่ที่ แถวแถวตีนเขาถ้า เราขึ้นไปบนสปัน ถ่ายลงมาตอนเช้า น่าจะเห็นเป็นหมอกนะ โอเคฮะ
วางต้นนี่แหละเนี่ย
ได้ครับโอ้ขอบคุณมากครับลุง
ไปเลย
นั่งคันแดงนี่ไปเลยเหรอครับ
ไม่ จะเอาใส่หรือว่าจะหิ้วอย่างนั้น
โอ้ฟอร์จูเนอร์เลยเหรอลุง
เอาก็จะออกไปอยู่ดีอ่ะ
<laughs> โอ้ขอบคุณมากครับ อันนี้อยู่ตำบลอะไรกันอำเภอ
อ๋อผมอยู่ตำบลบ่อเกลือใต้ครับ
อ๋อบ่อเกลือใต้อ๋อ
ครับ ก็ห่างจากสปันกี่โลเนาะ
ต่อถึงสิ
ไม่ถึง10 โลเลยครับ
เป็น10 โลใช่ไหม
ไม่ถึงครับ
อ๋อไม่ถึง วันธรรมดาอย่างนี้คนไม่ค่อยเที่ยวกัน
ครับ
อืม นะ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับน้องชื่ออะไรนะ
นนท์ครับ
นนท์
ครับ
พี่ชายชื่อ
ไอ
ที่ไปส่ง
พี่ชายครับ
อ่า
ทมครับ พี่ทม
อ่า พี่ธม
ครับ
โอเคก็ฝากขอบคุณพี่เขาด้วยนะ
ครับ
ถึงวัดสปันแล้วนะครับ เที่ยง พอดี เที่ยง5 นาที ก็ มีค่าบริการนะครับ หลังละ200 บาท โอเคเดี๋ยวเราไป หาที่กางเต็นท์แล้ว ค่อยมาทำบุญไหว้พระกัน สวัสดีเช้าวันพุธนะครับ 20 มกราตอนนี้ผมอยู่หน้าวัดสปันนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เย็น หนาว แต่อากาศดีมากนะครับ วิวก็สวยมากด้วย จะเป็นยังไงเชิญชมครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยว เรามาทำบุญกัน ก่อนกลับบ้าน ตอนแรกอาจจะทำบุญเมื่อวาน แต่ว่าเหนื่อยแล้วก็เพลียมาก ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวทำบุญวันนี้ดีกว่า เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะ โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
แล้วก็ฝากขอบคุณน้องเขาด้วยนะ
ครับผมไม่เป็นไรครับผม
ครับเดี๋ยวโอกาสหน้ามาจะมาแวะที่นี่
ครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
โอเคครับ อันนี้คุณพี่ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อก๊อฟครับ
คุณก๊อฟนะครับอันนี้เราไปที่พักชื่อที่พักว่าอะไรครับ
ครับ สปันเมาเทนซีครับ
สปันเมาน์เทนซีนะ
ครับ
เป็นที่พักเปิดใหม่ใช่ไหมเห็นคุณแม่บอก
ใช่ครับที่พัก ใช่ครับ
อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ราคาผมจะขึ้นอยู่เป็นบ้านเป็น family ครับ
ครับ
หลังนึงก็ประมาณผมตีไว้5,000 บาทก็จะมีทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เป็น family มีเตาแก๊สไม
อ่า
โครเวฟมีอะไรพวกนี้ทีวีตู้เย็นอย่างเงี้ยครับ
อารมณ์เหมือนคล้ายๆแบบ พูลวิลล่าอะไรประมาณนี้
ใช่ครับ
พักได้ประมาณกี่คนครับ
3 ถึง 4 คนครับ
3 ถึง 4 คนนะเห็นทางคุณแม่บอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีรถเนี่ยก็คือเราไปรับได้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็พาเที่ยวอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับมีพาทัวร์เที่ยวห้วยโทนอะไรเงี้ยครับช่วงเช้าไปดูทะเลหมอกอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวจากตรงนี้ไปใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณสัก5 นาทีได้ครับ
ประมาณ5 นาทีก็ใกล้ๆเนาะ
ครับ ใกล้ๆครับประมาณกิโลหนึ่งครับ
กิโลหนึ่งอ่ะโอเคครับเดี๋ยวลองไปดู นี่นะครับ ถึงแล้วนะครับสปัน เมาเทนซีนะฮะเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกัน โอเคครับ ก็ คุณก๊อฟเป็นคนดูแลแล้วก็จัดการสร้างเองหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า
ครับ ได้ครับ
นะครับ
นิดนึงครับ
ก็คาดว่าจะเปิด 100% ประมาณสิ้นเดือนนี้เนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับแล้วลานกลางเต็นท์นี่คาดว่า ราคาประมาณเท่าไหร่ฮะ
ลานกางเต็นท์คิดเป็นรายหัวครับหัวละ200เพราะว่าผมมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยในห้องน้ำอะครับ
อ๋อโอเคครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะก็ เปิดพร้อมกันเลยหรือเปล่าครับหรือว่าลานกลางเต็นท์สามารถ
ลานเปิดได้แล้วครับเพราะว่ามีลูกค้าขึ้นมาพักอยู่เรื่อยๆครับ
อ๋อเปิดได้แล้วนะ โอเค ขออนุญาตนะครับ
ครับ
เปิดข้างใน
คือปู
สวยมาก ขออนุญาตนะฮะ
เอาเลยครับตามสบายเลยครับ
โอเคครับผม ข้างในครับ เดี๋ยว
ยังไม่100%เลยครับเนี่ย
นี่ขนาดยังไม่ 100% นะฮะ โอเค
เพิ่งเอาเสื้อผ้า
ผมขออนุญาตเปิดม่านนะ
ได้ครับทางฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
ฝั่งนี้โอเคดูครับวิวเป็นไงโอ้โห จัดว่าสุดยอดมากครับ ผมว่าถ้าใครมาเป็นครอบครัวแนะนำนะฮะ วิวดี มีเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมนะ ตอนเช้าๆนี้เห็นหมอกเลยไหมครับ
มีหมอกครับมันจะเป็นชั้นหมอกอยู่ตรงนี้เลยครับเป็นชั้นหมอกอยู่ตรงนี้เลย
มีหมอกด้วยนะ นี่ฮะ ถือว่าคุ้มค่านะครับก็ไม่ว่าจะมาเป็นครอบครัวหรือเป็นกรุ๊ปก็ได้เนาะ
ได้ครับ
ได้เหมือนกันนะโอเคครับผมก็เดี๋ยวให้คุณก๊อฟบอกเบอร์ติดต่อไว้หน่อยฮะ
ได้เลยครับเบอร์083ครับ8197716ครับ
ครับผมก็ติดต่อคุณก๊อฟได้นะครับมีบริการพาเที่ยวแล้วก็รับส่งจากสปันด้วย
ครับ
นะโอเคครับผมโอเคเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างนะ
ได้ครับ
ก็ ใครอยากมาพักก็ติดต่อคุณก๊อฟได้นะครับเบอร์ เมื่อกี้คุณก๊อฟบอกไว้ในคลิปแล้ว ทางลงอันนี้ก็เป็นซีเมนต์เนาะ
ครับ
เป็นซีเมนต์นะครับก็รถเล็กก็ขึ้นได้นะครับ นี่คุณก๊อฟก็จัดการเองหมดเลยนะ ทั้งหมดนะครับก็ ใครอยากขึ้นมาดู top view สวยๆข้างบนก็ ขึ้นมาได้นะครับผม เดี๋ยวเราเตรียมตัวลงจากสปันนะฮะ
ปูเผื่อไว้ก่อน
โอ้ขอบคุณครับ
ปึ๊บ เอาเลยครับ วาง
นะ
ตักได้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
เต็นท์ยังเปียกอยู่เลย
<laughs> ออกเช้า
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวพี่ไปก่อน ปึ๊บโอเค
โอเคขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับไว้โอกาสหน้าผมมาแน่นอนนะครับสวัสดีครับ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่1715นะครับเป็นจุดชมวิวนะฮะ พี่ก๊อฟเขาให้ ลองสอบถามดู มาดูกันว่าสวยแค่ไหน
Tell me now, where did you go?
โอเค ขอบคุณมากๆเลยครับ ครับสวัสดีครับ ครั้งหน้า มาพัก นะครับ ไม่ลืมผมนะ
ไม่ลืมไม่ลืม
ครับขอบคุณมากครับ
ปอพี่ปอ
โอเคครับ ตอนนี้อยู่ที่ สถานีขนส่งปัวนะครับ ก็ได้ซื้อตั๋วขากลับเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ625 บาทนะฮะ ก็รถมา 5:30 ครับ ก็เดี๋ยวสรุปการเดินทางให้ฟังเลย ก็เอาตั้งแต่แรกเลยนะ คือรถไฟออกจากบางซื่อเนี่ย รู้สึกจะบ่าย 2:15มาถึงเด่นชัยเนี่ยเที่ยงคืนของอีกวันหนึ่ง นะครับ ก็ ประมาณสักเที่ยงคืนหน่อยๆนอนอยู่ที่สถานีประมาณถึงตี 4มีมินิบัสนะครับ รอบตี 4:30นะครับ มา รับในราคา120 บาท มาส่งที่ตัวเมืองน่านเลยนะครับ ผมก็เดินถ่ายรูปอยู่แถววัดภูมินทร์อะไรประมาณเนี้ยหาของกิน แล้วก็นั่งสองแถวสีฟ้า นะครับ60 บาท มาลงที่ขนส่งปัว นะครับผมแล้วก็ เจ้าหน้าที่ที่ขนส่งปัวเนี่ยติดต่อ มอเตอร์ไซค์ให้ นะครับผมในราคา50 บาทไปส่งที่พัก บ้านไม้ปลายนานะครับผมก็ ค่าที่พักบ้านไม้ปลายนาเนี่ยผมนอนเป็นกลางเต็นท์นะเอาเต็นท์มา200 บาทนะครับมีคุณลุงศักดิ์เนี่ยเป็นเจ้าของ นะครับก็ ใจดีมากนะครับวันกลับเนี่ยคุณลุงศักดิ์เนี่ยมาส่งผมที่คิวรถสองแถวนะครับที่จะขึ้นไปบ่อเกลืออยู่ตรงข้ามปั๊มปตท.เก่า นะครับผมก็ ไม่คิดว่า คุณลุงจะมาส่งผมนะตอนแรกคิดว่าแบบเราอาจจะต้องโทรเรียกมอเตอร์ไซค์ มารับเราอีกทีนะครับผมแล้วก็จากการสอบถามเนี่ย คิวรถสองแถวที่จะขึ้นไป บ่อเกลือนะครับ มันไม่มีรถไปสปันนะต้องคุยกับ คนขับรถสองแถวอีกทีว่า เขาคิดเท่าไหร่อะไรยังไงโดยปกติแล้วเนี่ย มาหลายคนนะเขาคิด120 บาทแต่ถ้ามาคนเดียวแบบผมนะ โดนราคาเหมาอ่ะผมโดนไป1,000แต่ว่าไม่ได้ขึ้นนะ ผมกะว่าแบบ ตอนแรกกะว่าจะโบกรถขึ้นไปแต่ว่าถ้าโบกไม่ได้เนี่ย คือกะว่า จะกลับละจะกลับกรุงเทพตั้งแต่เมื่อวาน พอดีว่าเจอน้องสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มา น้องผู้ชาย มาส่งคนพี่ไปทำงานต่างจังหวัด ชื่อคนน้องเนี่ยชื่อน้องโทมคนพี่ที่จะไปต่างจังหวัดเนี่ยชื่อน้องเอ้ย คนน้องอ่ะชื่อน้องนนท์มาส่งคนพี่ชื่อน้องโทม นะครับ จะไปทำงานต่างจังหวัดแล้วก็อาสาจะขึ้นไปส่งผมเนี่ยที่วัดสปันเลย นะครับผมพอดีบ้านน้องเขาอยู่บ่อเกลือห่างจากสปัน ก็ไม่ไกลมากนะครับ ก็ขอบคุณน้องทั้งสองคนมากนะครับที่มีน้ำใจขึ้นไปส่ง นะแล้วก็นอนวัดหนึ่งคืน ค่าบริการกางเต็นท์200 บาทนะครับทำบุญให้วัดนะแล้วก็ ตอนนั้นผมก็ยังไม่นึกถึงขากลับ ว่าจะลงมายังไง พอดีว่าได้ไปทานอาหารที่ร้านครัวพับพึงนะครับอาหารอร่อยมากอันนี้ confirm แล้วก็ใครที่กางเต็นท์นะ สามารถโทรสั่งให้ทางร้านเนี่ยขึ้นไปส่งที่ บริเวณที่กางเต็นท์หน้าวัดก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้คุยกับน้องพระพึง เป็นลูกเจ้าของร้านเลยนะครับผมน้องเนี่ย พยายามโทรหาหลายคนมากที่จะ ลงไปสปันในวันถัดไปเนี่ยเพื่อที่จะให้ผมมาติดรถลงไปด้วย นะครับผมโหแบบขอบคุณน้องมากแล้วก็วันสุดท้ายก็คือ ได้จริงๆด้วยได้คุณก๊อฟนะครับผมพาผมลงไปคุณก๊อฟเนี่ยเป็นเจ้าของที่พักที่กำลังเปิดใหม่นะครับปลายเดือนมกราคมนี้ชื่อที่พักสปันเมาเทน4นะครับผมเป็นแบบว่าเป็นบ้านพัก private นะครับบรรยากาศดีมากนะครับน่าจะเห็นจากในคลิปแล้วแต่ส่วนของลานกางเต็นท์เนี่ยเปิดแล้วนะ คิดคนละ200 บาทนะครับรายละเอียดก็น่าจะดูกันในคลิปแล้วล่ะนะครับผมประมาณนี้รวมถึงเบอร์ติดต่ออะไรประมาณนี้ก็ลงไว้ให้แล้ว นะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยทั้งน้องพับพึงคุณพ่อแล้วก็ คุณก๊อฟนะครับที่ลงมาส่งผมที่สถานีขนส่งปัวในวันกลับ นะครับผม ก็เอาสรุปเลยนะ ใครที่จะเดินทางมาโดยรถสาธารณะเนี่ยต้องมีเวลาแล้วก็ ต้องยอมรับสภาพนิดนึงว่าอาจจะเหนื่อย นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดใครมีรถอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าเอารถมาอาจจะสะดวกกว่า นะครับประมาณนี้ครับโดยรวมแล้วก็ทริปนี้เป็นทริปที่โอเคนะครับ ประทับใจมากกับคนเมืองน่านที่ มีน้ำใจมากนะครับอันนี้ไม่นับรวมกับ เจ้าหน้าที่ด้วยนะเจ้าหน้าที่ขนส่งปัวเนี่ยโทรเรียกมอเตอร์ไซค์ให้ผมไปที่บ้านไม้ปลายนาด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับผม ก็สำหรับทริปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับไว้เจอกันทริปหน้าสวัสดีครับ